นี่ฮะ
อ๋ออ๋อตรงนี้เป็น พูดถึงเรื่องคลองตรงนี้ก็เป็นคลองด้านหลังออฟฟิศเราเนี่ย
อ๋อเลยฮะ
เออ
อืมมีน่าทำไมคุ้นๆใช่ฮะ
ด้านหลังออฟฟิศเลยเนี่ย คุณคุณไหมฮะ <laughs> ชะโงกไปดูบ่อยดิ
เออ
เนี่ยฮะก็ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองจระเข้บัว อยู่ด้านหลังของ ทีวีไดเรกเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาน้ำเสียนะฮะ เอ่อคลองจระเข้
อ๋อคลองจระเข้ แสดงเมื่อก่อนเนี่ยมีจระเข้
<laughs> เออคงใช่มั้งเออ
ใช่เมื่อหลายสิบปีก่อนนะมีจระเข้
เออใช่ใช่นานมาแล้ว
ชุกชุม ถ้าเป็นคลองจระเข้บัวก็แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ย มีมีจระเข้แล้วก็ซุกอยู่แอบอยู่ใต้กอบัว
รอละ
ใช่อ่ะแต่ถ้าเกิดไม่มีจระเข้บัวก็
ของจระเข้เฉยๆนี่
มีแต่จระเข้ใช่ฮะ
นี่นะฮะก็เราจะให้ดูนะฮะว่าเออก็มีการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในคลองนี้นะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะจนกระทั่งผ่านมาห้าวันน้ำก็ไม่มีกลิ่นแล้วก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสีสะอาดขึ้นนะฮะเพราะผ่านการบำบัดแล้ว นี่นะฮะแล้วก็พอวันที่หก น้ำก็ไม่มีกลิ่น น้ำเริ่มจะเปลี่ยนสีจะเห็นว่ามีตะไคร่ตะตะไคร่น้ำนะฮะถูกย่อยสลายแล้วก็ลอยขึ้นมาเหนือน้ำสภาพดีขึ้นนะฮะ สภาพดีขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณนะถ้าท่านรองสกลธีพัทยกุลนะฮะที่ส่งทีมของกรุงเทพมหานคร
ใช่
มาช่วยบำบัดน้ำเสียบริเวณนี้นะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหตรงนี้มัน เออคลองมันก็ไม่ใหญ่นะแต่พอน้ำเน่าเสียเนี่ยยุงมันชุม แล้วก็พอมีแดดร้อนเนี่ยมันเหมือนกับมีไอมีไอมีกลิ่นขึ้นมา
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาเยอะเลยนะต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับ